สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า ณ เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ ใครคนนั้นมีลักษณะท่าทางบุคลิกยังไง ให้พี่ไพ่เป็นคนบอกนะคะ มาแล้วก็มาดูกัน ว่าจะตรงกับคุณไหมนะคะ ตรงนี้ตรงยังไง คือถ้าเปิดไปแล้วแบบ คนคนนั้นแวบเข้ามาในหัวในความคิด ก็คือคนนั้นแหละนะคะ แต่ถ้าแบบนึกไม่ออกก็ไม่ใช่นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าจะมีใครคิดถึงคุณไหมเนี่ย ขอเช็คพลังงานคุณนะคะ ตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไงบ้าง ว้า 5 เหรียญ มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่หรือเปล่าคะ กำลังคิดหนัก ชักหน้าไม่ถึงหลัง มีเรื่องต้องใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง อ๋อ เป็นเรื่องในครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ มันยังติดขัดอยู่เนาะ เหมือนทุกอย่างมันแบบชะงักใช่ไหมคะมีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะ 6 เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือ 6 เหรียญนี่เป็นพลังงานของการที่บางทีนะคะ อาจจะแบบต่อให้เรามีเงินเข้ามาทางไหนก็ตามนะคะ มีรายได้พิเศษ ทำงานนู่นนี่นั่น มีคนให้มาถูกหวยหรือได้รับเงินอะไรจากใครก็ตามนะคะ มันก็จะออกไปเท่านั้น คือได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นก็ได้ด้วยนะคะ แล้วมีแฮงแมนมาอย่างนี้ แสดงว่ามีสถานการณ์ในชีวิตเราหลายๆอย่าง มันหยุดชะงักนะคะ มันยังเคลื่อน มันยังไปต่อไม่ได้ 10 เหรียญเนี่ย เป็นความหมายของครอบครัวค่ะ 5 เหรียญ ความที่ 10 เหรียญเนี่ย ในความหมายของเขาจริงๆ ก็คือความมั่งคั่งมั่นคงนะคะ แต่ด้วยความที่ตามมาจาก 5 เหรียญนะคะ5 เหรียญ 10 เหรียญ 10 เหรียญลบ 5 ก็เหลือ 5 อยู่ดี เพราะฉะนั้น เหมือนพลังงานของไพ่บอกว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัว เป็นปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัวนะคะ ที่เราจะต้องแบบใช้จ่ายไปกับพวกเขา มันก็ยังติดขัดอยู่ใช่ไหมคะ ได้มาออกไปประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าคุณยังอยู่ในสถานการณ์นี้ อยู่ภาวะนี้ เราไปต่อค่ะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คือทุกคนมีปัญหา ด้วยกันทุกคนจริงๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลา นั้นๆด้วยเนาะ บางทีแบบ ชีวิตเราต้องดิ้นรนขวนขวายกันจริงๆนะคะ ไม่ปัญหาใดก็ปัญหาหนึ่ง มันจะมาแบบหนักบ้างเบาบ้างเป็นช่วงๆ แต่ไม่มีวันที่เราจะไม่มีปัญหา เพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะ เผชิญกับปัญหานะคะ เพื่อต้องเจอกับมันอยู่ละ รับรู้แก้ไขกันไปเนาะ มาเรามาดูกันค่ะ ว่าตอนนี้มีใครคิดถึงคุณไหม ถ้าเขาคิดถึงเขาคิดถึงเรื่องอะไร เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เป็นคนไกลนะคะ สามไม้ เป็นคนไกลที่คอยมอง คอยส่องกันอยู่ห่างๆ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญนี้ขยันออกมาจังเลย ไม่ว่าจะพลังงานยังไงก็แล้วแต่ มันเป็นพลังงานของความแบบ เศร้าสร้อยอยู่เหมือน โอ้ย ยังไงดี แม่หมอก็ รู้สึกว่าตัวเองก็หยิบแบบ ไม่ได้จะหยิบแบบเรียงนะคะ คือนึกอยากจะหยิบตรงไหนก็หยิบอ่ะ ต่อกันประมาณนี้เลยทีเดียว The Fool The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ คือความอิสระเหมือนกันนะคะ เป็นไปได้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ หนึ่งคือถ้าแปลด้วยความที่ ถึงจะออกมาไพ่ใบคล้ายกันเนี่ย แต่ด้วยความที่มันเป็นพลังงานของคนน่ะนะคะ ที่ไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ เป็นพลังงานชีวิตของเขา คนคนนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็เป็นได้ เป็นคนที่อาจจะเคยนะคะ เคยอยู่ด้วยกัน เคยมีความผูกพันกัน แต่ตอนนี้คือไปไกลละ เขาไปเป็นอิสระละ เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือไป ในที่คือไปเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ ไปอยู่ไกลๆ ไม่ได้อยู่ในระยะที่แบบ ใกล้กัน ใกล้สายตานะคะ ความสองดาบมันเนี่ย ในห้วงเวลาเนี้ยเขาเป็นคนที่ น่าจะขาดการติดต่อกับคุณ ไม่มีการสื่อสารกันนะคะ อาจจะ เรียกว่าปิดตัวเอง อยู่ คือปิดตัวเองอะนะคะ ไม่สื่อสารไม่อะไรใดๆ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยผูกพันก็ได้ เป็นคนในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ อยู่ไกล ขาดการติดต่อกันไม่ค่อยได้มีการสื่อสารกันแต่ก็มีการติดตามชีวิตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาคนนี้อยู่ไกลถ้า The Fool แล้วก็ The World มาเนี่ยถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามนะคะ มันเคยมีความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็จบลง หรือไม่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่วนลูปในรูปแบบเดิมๆนะคะ ไม่ไปหน้ามาหลัง เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีก็ไม่สามารถ ที่จะบอกใครได้ไม่สามารถที่จะอธิบายได้เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถที่จะแบบ เป่าประกาศบอกชาวโลกชาวบ้านชาวช่องเขาได้นะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะพูดให้ใครฟังไม่อยากที่จะให้ใครรู้ด้วยนะความสัมพันธ์กับคนคนนี้ สามเหรียญ เป็นคนที่เคยคุยเคยปรึกษา กันมาแน่ๆคนคนนี้ มีความพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์มีความอดทน มีความที่อยากจะเคยสู้ต่อไปต่อ The High Priestess มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่พอสมควรนะคะ บอกใครก็ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ดีคือ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ จ้ะ ที่จบไปแล้ว จบไปแล้วแล้วก็ rebirth คือจบแล้วก็เริ่มใหม่ได้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มด้วย The World Death and Rebirth เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วก็แบบ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่แล้วก็จบ อารมณ์แบบ จบเริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด คือถ้าเจอกันก็เหมือนแบบ มันก็เริ่มใหม่ได้ตลอดนะคะแต่พอตัดขาดห่างกันไปมันก็เหมือนจบกันน่ะมันไม่มีคำอธิบายมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่รู้จะบอกใครยังไงไม่รู้จะพูดยังไงแม้กระทั่งกับตัวเองก็ยังไม่รู้นะคะมันเป็นความซับซ้อนทางอารมณ์ทางความรู้สึกจริงๆนะความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ ไม่มีการ ติดต่อสื่อสารกันด้วยแต่มีการที่ติดตามความเคลื่อนไหวของกันและกันนะคะ ไม่คุณติดตามเขาเขาก็ติดตามคุณนี่แหละคนคนนี้คือเหมือนรู้นะคะว่าความเคลื่อนไหวของเขาเป็นยังไงบ้างก็รู้เท่าที่แบบ จะตามได้แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ อารมณ์ เหมือนพยายามปกปิดนะปกปิดชีวิตปกปิดตัวตน ปกปิด การใช้ชีวิตของตัวเองอะคนคนนี้นะคะ แต่ก็ เราก็แบบ ก็ตามเขาอยู่เรื่อยๆนะคะก็อยากรู้แหละว่าชีวิตเขาเป็นยังไง เพราะเขาเคยเป็นคนในชีวิตเราไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่แบบ เป็นวงจรชีวิตวงเวียนชีวิตน่ะนะคะกับคนคนนี้ อ่ะนึกภาพออกหรือยัง ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ พลังงานคนคนนี้ อธิบายไม่ได้นะ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ปิดตัวเองนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณก็ไม่ได้อยากบอกใคร ไม่ได้อยากเล่าให้ใครฟังว่ามีเขาในชีวิต หรือ จะอธิบายกับคนอื่นยังไงก็ไม่ได้อยากบอกไม่ได้อยากพูดนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีความพยายามที่อยากจะให้อยู่ต่อในชีวิตนะคะเคยพูดเคยคุยเคยปรึกษากันแหละ คือผูกพันในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่อยู่ดีๆก็หายไปอยู่ดีๆก็ ห่างกันไปไม่พูดไม่คุยกัน ก็จะประมาณนี้ มาดู แล้วเขาคิดถึง ในเรื่องอะไรนะคะ Ace of Swords 5 ดาบ 1 ดาบ 5 ดาบ Queen of Pentacles The Empress คนคนนี้เคยมีคุณเป็นที่พักพิง ใจนะคะเคยมีคุณเป็นคนที่แบบ เวลาที่เขา ใจสลายไม่มีใครเวลาที่เขาต้องการแบบคนที่เยียวยาหัวใจคุณคือคนคนนั้นนะคะเนี่ย The Empress 3 ดาบ เป็นคนที่เรียกว่าพยายามที่จะแบบ เยียวยาใจเขาอะนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีปมในชีวิตเคยใจสลายมาก่อน พื้นหลังชีวิตของเขาอาจจะแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในแง่ของความรู้สึกกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณคือเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเสถียรในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คือเสถียรนี่ไม่ใช่แบบฉันไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่หมายความว่าเป็นคนที่มีความเมตตา มีความรักมีความใจดีนะคะมีความใจดีใจเย็น เนี่ยคุณก็เลยแบบ ค่อนข้างเป็นที่พักพิงใจของเขานะคะ เวลาเขามีเรื่องเครียดไม่สบายใจอะไรเงี้ย เขาจะนึกถึงคุณ นึกถึงคุณตลอดเลยด้วย คุณอาจจะเป็นคนเคยที่แบบ พยายามเยียวยาจิตใจเขาอะนะคะ เป็นคนใจดีมากๆคนหนึ่ง เหมือนเวลาเขา เครียดคิดมากอะไรเงี้ย เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกนะคะ เนี่ยเขามีปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะ คนคนนี้ เหมือนชีวิตแบบคิดอะไรวนๆ เนี่ยอยากปรึกษาอยากพูดคุย อยากพบเจอนะคะ อยากสื่อสารด้วย มากๆ เนี่ยพอเขารู้ว่าคุณคือเพื่อน คือกัลยาณมิตรดีๆ คืออยู่กับคุณคุณเหมือนเป็นแบบ คนที่สามารถแบบ อยู่ข้างเขาช่วยเขาได้ เนี่ย เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่สามารถไกด์ไลน์ชีวิตความคิดเขาได้เลยนะคะ อารมณ์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเลยก็ได้ เป็นคนที่ พึ่งพิงทางใจได้นะคะดูทรงละ แต่เขาก็ไม่กล้านะคะ The Sun The Moon เขาไม่กล้า เขาพูดไม่ออก เขาบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ มันมีความกังวล มันมีความละอายใจ มันมีความแบบอึนๆนึนๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไม จะลึกลับซับซ้อนไปถึงไหนนะคะ จะเป็นคนที่แบบ เขาไม่ชัดเจน ในขณะที่คุณเป็นคนชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้น เขาก็จะต่างจากคุณตรงที่ เขาอยากมีคุณในชีวิตนะ อยากปรึกษานะ แต่ไม่กล้ากลัวนะคะ เพราะตัวเองอาจจะเป็นแบบ น่าจะเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่ง ไม่ดีเท่าคุณนะ ดูทรงละ เป็นคนเก็บตัว เป็นคนมีปัญหาชีวิตนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณน่าจะมี character ของการเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดี พึ่งพิงทางใจได้ จะมา way นี้นะคะ เหมือนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก เครียดมาก มากๆจริงๆนะคะ แต่เขาก็มีวิธีปฏิบัติ กับตัวเขาเองแบบแปลกๆ ก็คือเลือกที่จะพาตัวเองแบบห่างไปจากชีวิตคุณ คือเหมือนตัดคุณออกจากชีวิตนะ ดูทรงแล้วนะคะ เลือกที่จะไปเอง เลือกที่จะไม่ติดต่อสื่อสารเองนะคะ แล้วก็ไปนั่งเครียดเอง เวลามีปัญหาชีวิต อย่างเงี้ย เนี่ย คนคนนี้ นี่แหละ คนนี้แหละที่คิดถึงคุณแล้วก็คิดถึงเรื่องประมาณนี้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอื่อยๆเฉยๆกับชีวิตนะคะ คือพลังงานชีวิตของเขามันดูแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคะ ไม่ใช่คนทรงแอคทีฟสักเท่าไหร่อ่ะ เหมือนมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนคนที่ต้องการที่พักพิงทางใจ แต่ก็หยิ่งทะนงในตัวเอง เนี่ยประมาณนี้นะคะ โอเค พอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้ามีภาพใครแวบขึ้นมาในหัว ก็เป็นคนคนนั้นล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดเรา ไม่รู้สึกถึงใครเลย ก็แสดงว่าไม่ใช่ของเรานะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ